สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง วัน วัน ดอท เอเชีย วันนี้มาติดตามข่าวเมืองพัทยาเตรียมความพร้อมสู่ความเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลกกันบ้างที่ล่าสุดตั้งเป้าให้เป็นเมืองท่องเที่ยวแห่งนวัตกรรมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเลียบชายฝั่งทะเลขนานกับ Walking Street สู่แหลมบาลีไฮเพื่อเพิ่มแลนด์มาร์คแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่โดยผสมผสานวิถีความมีเสน่ห์ของ Walking Street เดิมให้ลงตัวมากที่สุด เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่จะเพิ่มขึ้นอีก ห้าถึงเจ็ด ล้านคนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อโครงการพัฒนาสนามบินอู่ตะเภาและเมืองการบินภาคตะวันออกเสร็จสมบูรณ์ โดยผู้บริหารเมืองพัทยาได้รับฟังการนำเสนอการทำแบบสอบถามเพื่อรับฟังความเห็นครั้งที่สองที่จะดำเนินการรับฟังความเห็นจากประชาชนเร็วๆนี้ เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีรายงานจากเมืองพัทยาว่า ตามที่เมืองพัทยาได้ดำเนินการโครงการศึกษาพัฒนาพื้นที่แหลมบาลีไฮเมืองพัทยา เพื่อพัฒนาพื้นที่โดยรอบแหลมบาลีไฮให้มีความยั่งยืนสมดุลทั้งในมิติเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมและเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวที่ทันสมัย โดยมีแนวคิดเปิดโอกาสให้เอกชนร่วมลงทุนในกิจการของโครงการเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมสู่ความเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลกภายใต้นิยามเมืองท่องเที่ยวแห่งนวัตกรรมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยการพัฒนาพื้นที่บริเวณแหลมบาลีไฮทั้งบนบกและในทะเล โดยมีเป้าหมายให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวรูปแบบใหม่พร้อมพัฒนาพื้นที่ท่าเทียบเรือใหม่หรือปรับปรุงพื้นที่ท่าเทียบเรือเดิมให้เป็นท่าเทียบเรือสำราญพัฒนาพื้นที่โดยรอบ Walking Street ให้มีความทันสมัย เชื่อมโยงการท่องเที่ยวจากชายหาดแหลมบาลีไฮ โดยมีสองทางเลือกเพื่อให้ประชาชนได้ตัดสินใจคือทางเลือกที่หนึ่งคือ New ซี บี ดี หรือที่เรียกว่า Central Business District โดยเน้นพื้นที่ศูนย์กลางธุรกิจแห่งใหม่ของเมืองพัทยา โดยมีแนวคิดในการพัฒนาพื้นที่แหลมบาลีไฮเป็นศูนย์กลางการเดินทางเชื่อมโยงการท่องเที่ยวทั้งในประเทศและต่างประเทศโดยมีสถานีรถไฟฟ้าท่าเรือแหลมบาลีไฮและท่าเทียบเรือสำราญทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางรวบรวมนักท่องเที่ยวเพื่อกระจายการเดินทางไปยังพื้นที่ท่องเที่ยวอื่นๆและเพื่อรองรับปริมาณนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นในอนาคตด้วยการพัฒนาให้พื้นที่ New ซี บี ดี หรือด้านพาณิชยกรรมและแหล่งท่องเที่ยวที่ทันสมัยแห่งใหม่ โดยมีห้างสรรพสินค้าเชื่อมโยงกับสถานีรถไฟฟ้าสามารถเชื่อมโยงไปยังพื้นที่ Walking Street ซึ่งจะพัฒนาให้ทันสมัยและขยายพื้นที่ให้มีขนาดใหญ่ขึ้นโดยการพัฒนาด้านพาณิชยกรรม พร้อมพื้นที่นันทนาการแห่งใหม่ เลียบชายฝั่งทะเลขนานกับ Walking Street เดิม ทางเลือกที่สอง พื้นที่นันทนาการขนาดใหญ่ ส่งเสริมการท่องเที่ยว โดยเน้นการจัดกิจกรรมที่หลากหลาย เชื่อมต่อกับชายหาดพัทยา โดยมีแนวคิดการพัฒนาปรับปรุงพื้นที่เลียบชายฝั่งทะเล เพื่อสภาพแวดล้อมให้สวยงาม และเป็นพื้นที่สาธารณประโยชน์สำหรับการพักผ่อนหย่อนใจของประชาชน เพื่อส่งเสริมการใช้พื้นที่ริมน้ำเป็นศูนย์กลางกิจกรรมสาธารณะของเมืองพัทยา การออกกำลังกาย และการจัดกิจกรรมเพื่อสุขภาพและนันทนาการ รวมทั้งเป็นจุดชมทัศนียภาพของอ่าวพัทยาที่สวยงาม ที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยว โดยมีการเชื่อมโยงการเดินทางทั้งระบบราง ที่สถานีรถไฟฟ้าแทรม ทางน้ำที่ท่าเทียบเรือแหลมบาลีไฮ รวมทั้งท่าเทียบเรือสำราญ และทางถนนเป็นทางเลือกในการเดินทางเข้าสู่พื้นที่ และสามารถเชื่อมโยงไปยังพื้นที่ Walking Street ซึ่งจะพัฒนาให้เป็นพื้นที่นันทนาการขนาดใหญ่แห่งใหม่ เลียบชายฝั่งทะเลขนานกับ Walking Street เดิม เพื่อเพิ่มพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจ และเป็นแนวกันชนเพื่อรักษาสมดุล ระหว่างพื้นที่เมืองและแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติที่สวยงาม ทั้งนี้โครงการดังกล่าวอยู่ระหว่างการดำเนินการเสนอรูปแบบ และจัดประชุม รับฟังความเห็นของชุมชนในพื้นที่ครั้งที่สอง เพื่อให้ประชาชนได้ร่วมแสดงความคิดเห็น เกี่ยวกับแนวทางเลือกในการก่อสร้างโครงการ เพื่อนำมาพิจารณาตามขั้นตอนต่อไป ซึ่งถือว่าเป็นการส่งเสริมและพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงคุณภาพ สามารถรองรับนักท่องเที่ยวรายได้ดี ทำให้มีเศรษฐกิจของชุมชนดีขึ้น จากการขยายตัวของธุรกิจ และกระจายรายได้เข้าสู่ชุมชนและพื้นที่ใกล้เคียง และสามารถเพิ่มพื้นที่กิจกรรมนันทนาการ และพักผ่อนหย่อนใจให้กับคนในชุมชน และพื้นที่ใกล้เคียง ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของเมืองพัทยาอีกด้วย เมืองพัทยา จังหวัดชลบุรี ตั้งอยู่ในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก หรือ อี อี ซี ซึ่งในอนาคตจะเติบโตเป็นศูนย์กลางการลงทุนอุตสาหกรรมสมัยใหม่ และมีโครงข่ายเส้นทางคมนาคม ขนส่งเชื่อมโยงกันแบบไร้รอยต่อ ทั้งทางบก ทางราง ทางน้ำ และทางอากาศ ดังนั้นการพัฒนาพื้นที่ให้เป็นเมืองต้นแบบ ที โอ ดี หรือการพัฒนาพื้นที่โดยรอบสถานีขนส่งมวลชน และการพัฒนาเมืองให้เป็นรูปแบบเมืองอัจฉริยะ หรือ Smart City ก็จะยิ่งเพิ่มมิติของเมืองท่องเที่ยวระดับโลกแห่งนี้ให้มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นครับ